เลขนี้ผมตามมาสองงวดแล้วพรรคเพื่อไทยเขาเลือกผมไปเป็นตัวแทนสมัครสสเขตหนึ่งสมุทรสาครเราได้เบอร์สามผมก็เลยเน้นเบอร์สาม
ครับ ครับ
ผมก็ซื้อสามสองเก้าคือเน้นในเลขสาม
ครับ คนทำดีย่อมได้ดี
ครับ ก็ก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
เลขนี้ผมตามมาสองงวดแล้วเพราะว่าผมเองเนี่ยได้เป็นตัวแทนผู้สมัครสส
โอ้ครับ
เพื่อไทย
ครับ
นะครับเขตหนึ่งจังหวัดสมุทรสาคร
ครับ
แล้วผมเองเนี่ยผมได้เบอร์สาม
อ๋อ
ผมพยายามซื้อเลขสามมาสองงวดแล้วแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
เบอร์ยี่สิบเก้า
อ๋อ
ผมก็ซื้อสามสองเก้าคือเน้นในเลขสาม
ครับ
นะครับแล้วก็คราวที่แล้วงวดที่แล้วก็ผิดหวังงวดนี้เราลองตามอีกครั้งหนึ่ง ลองตามอีกครั้งหนึ่งก็จะซื้ออย่างเรื่องสามสาม
ครับ
ศูนย์สาม
ครับ
สองเก้านะครับก็ซื้อไว้ประมาณสิบชุด
ครับ
ก็มีสองใบบ้างสี่ใบบ้างห้าใบบ้างสิบใบบ้าง
ครับ
ก็เสี่ยงดวงเอานะครับในเมื่อเราโชคดีที่ว่าพรรคเพื่อไทยเขาเลือกผมไปเป็นตัวแทนสมัครสสเขตหนึ่งสมุทรสาคร
ครับ
เราได้เบอร์สามผมก็เลยเน้นเบอร์สาม
ครับ
เป็นหลักนะครับ
ครับ และชุดเนี้ยชุดนี้กำนันซื้อจากที่ไหน
อ๋อซื้อหน้าร้านเลย
ซื้อที่ร้านไอ้ครัวพ่อกำนันที่นี่เลยนะครับ
ครัวพ่อกำนันซีฟู้ดร้านผมเองเลยซื้อของผมเองหน้าร้านผมเนี่ยคนขายหวยจะมาทุกวัน
ครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นโชคดีเลยครับคนทำดีย่อมได้ดีครับผม
ครับ ครับ ก็ก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณกำนันมากครับ
ครับครับ
หลบรถนะครับหลบรถนะครับ
เบอร์ยี่สิบเก้าเพื่อ เบอร์ยี่สิบเก้าเพื่อไทยนะครับ ขอขอเสียงครับเบอร์สาม
ครับ ฝากเพื่อไทยนะครับฝากเบอร์สามด้วยนะครับเบอร์เก้านะครับ ฝากด้วยนะครับเบอร์สามนะครับ นะครับเพื่อไทยนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ ไม่ให้หมายถึงว่า
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ